สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการผสมพันธุ์ข้าวโพดนะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นไร่ ปลูกนะคะ เพื่อผสมพันธุ์ข้าวโพดของคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ซึ่งจะใช้ในการปรับปรุงพันธุ์เพื่อให้ได้ข้าวโพดนะคะ ที่มีพันธุ์ดีคุณภาพดีนะคะ สู่ท้องตลาดค่ะ นี่คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการดำเนินงานค่ะ ก็จะมีนะคะที่เราจำเป็นต้องใช้เลยนะคะ ก็คืออันนี้นะคะจะเป็นถุงนะคะคลุมเกสรเพศผู้นะคะ ซึ่งจะมีขนาดใหญ่ ส่วนอันนี้จะเป็นถุงขนาดเล็กนะคะ ใช้คลุมเกสรเพศเมียนะคะ ซึ่งในการดำเนินงานนะคะ ก็จะต้องมีดินสอนะคะ เพื่อใช้ในการเลเบลถุงนะคะว่า ต้องมีชื่อนะคะ ชื่อผู้ดำเนินการผสมพันธุ์ข้าวโพดนะคะ แล้วก็ต้องมีสายพันธุ์ที่เราใช้ในการทำการผสมพันธุ์นะคะ เราก็ต้องบอกด้วยนะคะว่าเป็นการผสมข้ามหรือว่าผสมตัวเองนะคะ แล้วก็จะมีนะคะนี่ค่ะที่เย็บนะคะ เอาไว้เย็บเวลาเราคลุมถุงแล้วเราก็จะเย็บนะคะ เย็บถุงไม่ให้กันไม่ให้เกสรเพศผู้ร่วงลงไป แล้วก็ต้องมีกรรไกรนะคะ เผื่อว่าเกสรใหม่ของเกสรเพศเมียนะคะโผล่ขึ้นมามากเกินไปก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดออกนะคะ เพื่อเวลาผสมมันก็จะได้ลงไปในยอดสติกมาของเกสรเพศเมียนะคะ แล้วก็จะทำให้เปอร์เซ็นต์การ ที่เกสรเพศเมียได้รับ พอลเลนนะคะ ได้รับละอองเกสรเพศผู้เนี่ยค่ะ มีเปอร์เซ็นต์สูงนะคะ
ต่อไปจะเป็นวิธีการผสมตัวเองนะคะ ของต้นข้าวโพด ซึ่งเราจะเลือกฝักข้าวโพดที่มีไหมโผล่มาเล็กน้อยที่มั่นใจว่ายังไม่ได้รับการผสมพันธุ์หรือว่ายังไม่มีไหมโผล่นะคะ และ เลือกเกสรต้นที่เกสรเพศผู้ยังไม่บานมากนะคะ หรือบาน 50% ค่ะ ก่อนอื่นเมื่อเราได้ฝักตัวเมียแล้วเราก็จะคลุม ฝักตัวเมียไว้นะคะ โดยใช้ถุงขนาดเล็กค่ะ ที่เขียนเลเบลแล้ว ต่อไปก็คลุมเกสรเพศผู้ไว้นะคะ โดยใช้ถุงขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็เขียนเลเบลไว้แล้วค่ะ แล้วก็พับ เพื่อกันละอองเกสร หลุดไปนะคะ จากนั้นก็ใช้แม็กเย็บ
ค่ะต่อจากเมื่อวานนะคะ ที่เราทำการคลุมถุงทั้งเกสรเพศผู้และเพศเมียไว้แล้วเราก็จะมาทำการผสมนะคะ โดยเราจะมาดูเกสรเพศเมียนะคะ ที่ ไหมโผล่ออกมาแล้วเราก็ทำการตัดให้เหลือประมาณ2 เซนติเมตรค่ะ แล้วเราก็จะมาดูเกสรเพศผู้นะคะ ถุงที่เราคลุมไว้ แล้วก็จะโน้มลงมานิดนึง แล้วก็จะทำการเคาะค่ะ ให้ละอองเกสรเพศผู้นะคะ ตกลงไปในถุง ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะทำการนะคะ เทละอองเกสรเพศผู้นะคะ ลงไปใน ฝักข้าวโพดนะคะ หรือว่าเกสรเพศเมียนะคะ ที่ได้ทำการตัดแล้ว จากนั้นนะคะก็จะใช้ถุงขนาดใหญ่นะคะ คลุมไว้
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการผสมข้ามนะคะ ผสมข้ามก็จะต่างกันกับผสมในต้นเดียวกันนะคะ ก็คือต้นเพศผู้แล้วก็ต้นเพศเมียนี้จะเป็นคนละต้นกันค่ะ เราก็จะมาเลือกต้นเพศเมียกันก่อนนะคะ ต้นเพศเมียก็จะ สมมติว่าต้นนี้นะคะ ก็คือต้นนี้ก็จะเป็น ต้นที่มีดอกที่ยังไม่ผสมแล้วนะคะ ก็เตรียมต้นเพศเมียไว้ก่อน ดึงใบนี้ออกค่ะ ฝักแรกด้วย ซึ่งก็จะสังเกตว่านี่ก็คือฝักแรกของต้นนะคะ จากนั้นก็คุมดอกเพศเมียไว้ก่อนนะคะ เราถึงจะไปเตรียมต้นเพศผู้กันค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะ เราจะเลือกไว้เป็นต้นเพศผู้ก็คือมันจะเป็นคนละพันธุ์กับต้นที่เลือกเพศเมียเมื่อกี้นะคะ ซึ่งดอกกำลังบานประมาณ 50% ค่ะ เราก็จะคุมดอกเพศผู้ไว้รอให้ดอกเพศเมียพร้อมสำหรับการผสมค่ะ
ค่ะสำหรับวันต่อมานะคะ เราก็จะมาทำการ ผสมข้ามนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็เคาะเกสร เพศผู้นะคะ ให้ตกลงมาก่อนนะคะ เมื่อคิดว่าได้เยอะแล้วนะคะ เราก็จะทำการแกะไปผสมกับต้นตัวเมียอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็นำไปผสมกับต้นตัวเมียนะคะ ก็ทำเช่นเดียวกับ การผสมตัวเองค่ะ โดยการ ตัดไหมออก ให้มีความยาวประมาณ 2 เซนติเมตรนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็เท ละอองเกสรเพศผู้ลงไปค่ะ ค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใช้ถุงขนาดใหญ่คลุม ที่ ต้นที่เราผสมแล้วค่ะ และทำการเย็บ ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็ เลเบลที่ถุงนะคะ นี่เป็นสัญลักษณ์ของการผสมข้ามค่ะ